เอาแล้วครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับบูมอีกเช่นเคยนะครับ BOOMBOOM KM วันนี้ครับ ผมจะมาสร้างทุกคนเคยดูไททันไหมครับ มันจะเป็นเหมือน last boss ตัวสุดท้ายของไททันอะราชาไททัน เอเลน ร่างบำเพ็ญนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสร้างดูนะครับ โอ้ยน้องบินอยู่ เราจะลองสร้าง ความสูงประมาณนี้ดู ไม่รู้นะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง ก่อนเดี๋ยวผมค่อยสร้างไปทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนแล้วกันนะครับ แต่อันนี้ผมจะไม่สร้างใหญ่มากนะครับเหมือนที่เขาเคยสร้างกัน แต่อันนี้ผมจะสร้างตัวไม่ใหญ่ เอาประมาณนี้มา แต่ว่าคลิปนี้น่าจะยาวหน่อยอยู่นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ ถ้าผมไม่สร้างไททันมาถึงมาแล้วจะทำไมหรอ อ๋อฮะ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  ประมาณนี้ ให้มันเสมอปลายกัน เดินมาประมาณ นี้ ต่อไปก็อย่างนี้ สวยมากเลยใครจะไม่สวยขนาดผมเนี่ย ราชาไททัน ผมว่านะ ผมว่าสร้างง่ายมากอะ หรือไม่ง่ายวะ อันนี้ผมพูดเลยเองนะ ใครลองทำก็ทำได้นะครับ อันนี้เป็นสูตรง่าย ไม่ใหญ่ เดี๋ยวนะได้โครงตัวโครงมันแล้วก็ ความสูง แต่ว่าผมไปดูสปอยมาแล้วนะว่าตอนจบมันเป็นยังไง ไม่สปอยดีกว่า ต่อไปต่อไป ทำต่อไปทำต่อไป ทำคนเดียวมันเหนื่อยอะ ถามว่าอยากให้มีคนดูเยอะไหมก็อยากนะครับแต่ ไอ้ไม่ใช่โทรศัพท์เครื่องเดียวไง การที่ ถ่ายคนเดียวทำคนเดียวมันก็ยากไง ต้องมีคนมาช่วย แต่ไม่เป็นไรหรอก skill อย่างผมอุ้ยโหดอยู่แล้ว แล้วก็ อยากให้มีเพลงด้วยแต่ไม่ใส่ แล้วจะทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะ จริงๆอ่ะในเรื่องมันตัวใหญ่มาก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 เลยครับ แต่นี่ทำตัวเล็กไง ไม่ว่ากันนะ เหตุผล ความจริงมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นตัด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  ขี้เกียจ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  แล้วก็ทำด้วยมือเดียวด้วยเพราะว่ามือข้างหนึ่งผมหัก ก่อนอื่นก็ โอ้ยมันยากจริงๆเลยนะครับทุกคน ราชาไททันเนี่ย แต่ เดี๋ยวนะ อุ้ย อะไรเนี่ย อุ้ยผมทำเสมอกันเกินอ่ะ โอ้จริงๆมันพอนะเนี่ย ช่างมัน ขี้เกียจแล้วไม่ไหวละ หมดพลังแล้ว จะทำน้อยลงน้อยลงนะครับ น้อยเกิน โอ้ยน้อยเกินน้อยเกินไม่ไหวไม่ไหว ก็น่าจะประมาณนี้ โอ้ย ก็บอกเลยนะสร้างตัวใหญ่มันต้องกี่วันวันเนี้ย อันนี้ น่าจะแป๊บเดียวแหละไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ถ้าถึงคลิปก็ยาว แบตก็ใกล้หมดแล้วด้วย เพื่อทุกคนเลยนะเนี่ยมาทำเนี่ย อ๋อผมมีช่องจะฝากอยู่ครับช่องดิน003นะครับเขาก็ทำแนวมินิเวิร์แบบผมเนี่ยแหละเขาทำก่อน นะครับ หรือว่าเขาลอกเลียนแบบเราจะบ้า อุ๊ยจะดู เจ็บ อิ่ม สดชื่นจริงๆเลย ขอโทษครับทุกคนผมรู้มันทุเรศ ทุกคนครับคิดว่าราชาไททันมันจะออกมาสวยไหม ตกซ้ำ ผมว่าผมทำเท่าที่ทำได้แล้ว ไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวนะ อย่าหาให้ผมเลย ผมเป็นแค่เด็กตัวน้อยๆ เดี๋ยวนึงสร้างแขนกัน แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ผมเคยสร้างไว้อยู่อ่ะ แต่จำไม่ได้สร้างไง นี่แล้วก็ มีบล็อกด้วย ขอโทษครับไม่มีเสียงรบกวน เอเลน น่าสงสาร ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ ต้องขอโทษที่ผมสปอย เอเลนนั้นไม่บอกดีกว่า หรือว่าทุกคนก็รู้อ่ะ มันยากตรงผมยาวสลวยสวยเก๋จริงๆเลย ผมไม่เข้าใจทำไมเอเลนรูปร่างทำไมผมมันต้องยาวด้วยครับ ผมเอเลน ภาคหนึ่งผมเอเลนก็ไม่ได้ยาวมากใช่ไหมล่ะ ภาคหนึ่งผมเอเลนก็สั้นๆปะ ใช่ไหมทุกคน ผมมันก็สั้นๆ ผมว่ามันก็สวยดีนะ เดี๋ยวนะ ราชาไททันกลายเป็นราชาอีทันไปแล้ว พอมันมาอยู่ในช่องนี้ มันจะเป็นจาก ศิลปะมันจะกลายไม่ใช่จากศิลปะมันจะกลายเป็นศิลปะ มันเป็นศิลปะดีๆนี่เองครับทุกคน โอ้ย ตอนนี้นะครับ ก็ได้ประมาณ 90% สร้างหูก่อน หูเอเลนจะยาวๆครับ เอเลนมันจะยาวๆ อีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นี่ทุกคน เฮ้ยทำไมเอเลนมัน ภูมิใจสวยโคตรโคตร เสร็จแล้วหรือยังเอายัง ทำเล็กๆไปไว้ล่วง นี่เสร็จแล้ว แทะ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  เอลิน เดี๋ยวผมตั้งค่าให้ก่อนนะ ใช้ได้ใช้ได้ งั้นปิดคลิปเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน รอติดตาม บาย